สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันนะคะ คลิปนี้เป็นของประจำวันที่ 21 ถึง 27 เมษายน 2568 การดูดวงก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมดนะคะ ไม่ได้ดูส่วนตัว จะได้บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้านะคะ ทีนี้เราดูว่าสัปดาห์นี้ไพ่เนี่ยก็อยากจะบอกอะไรบ้าง เดี๋ยวเลือกมา3ใบนะ เราดูใบแรกกันค่ะ เป็นพระจันทร์กับพระพุธ ใบที่2เป็นพระอาทิตย์ พระพฤหัสบดีกับพระศุกร์ ใบที่3เป็นพระ อังคารกับพระเกศ เรามาดูเรื่องการงานก่อนนะคะ การงานคิดว่าใครที่มีการติดต่อสื่อสาร การเดินทางต่างๆเนี่ย จะ ประสบความสำเร็จในการติดต่อสื่อสารการทาง หรือใครที่รอข่าวสารจะมีข่าวดีเข้ามาก็ได้นะคะ บางคนเนี่ย อาจจะมีการไปอบรมสัมมนาต่างๆก็ได้ หรือมีการไป ดูโครงการต่างๆเกิดขึ้น หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการงานเนี่ยอาจจะมีการแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยในการแก้ไขของคุณเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะ หรือบางคนอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลในเรื่องของการงานก็ได้ค่ะ หรือบางคนก็อาจจะมีการไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของ การงานเอง แต่เนี้ยทุกอย่างว่านะมองว่าเป็นเรื่องดีนะในตามหน้าไพ่นะคะ ในอาทิตย์เนี้ย หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการพบปะ ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือจะมีการที่ต้องเดินทางไปติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะ ได้การตอบรับที่ดีๆเกิดขึ้น รวมถึงการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆในอาทิตย์นี้นะคะ ก็จะเป็นแนวโน้มในทางที่ดีเหมือนกัน บางคนก็อาจจะการได้เจอเพื่อน มิตรใหม่เกิดขึ้น ทีนี้เพื่อนมิตรใหม่เนี่ยนะคิดว่า ดูกันให้ดีๆนิดนึงนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ย เป็นยังไงศึกษาให้ดีๆค่ะ เพราะว่ามิจฉาชีพก็มาในรูปแบบนี้เหมือนกันนะ อันนี้ฝากไว้นิดนึงนะ หรือโดยทั่วไปแล้วนะถ้าสถานการณ์โดยทั่วไปเนี่ยท่านก็บอกว่าบางคนอาจจะมีการเดินทางเนี่ยไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปปฏิบัติธรรมก็ได้ หรือมีการไปเรียนรู้พัฒนา ด้านต่างๆ อบรมหลักสูตรต่างๆก็ได้ รวมถึงบางคนเนี่ยนะคิดว่า อาจจะมีการ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกนะ หรือบางคนอาจจะไปขอพร เรื่องต่างๆ การงานเองแล้วก็ มีการบางคนนะคะ อาจจะมีการไปสักยันต์เกี่ยวข้องของเรื่องอะไรอะโชคลาภการค้าการค้าขายก็ได้เหมือนกัน แต่ในกรณีแบบเนี้ยเวลาไปสักยันต์เนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนเนาะก็ให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยันหรือที่คุณลงฝ่ามืออะไรกันเนี่ยหรือหน้าทองต่างๆเนี่ยจะเกิดผลในทางที่ดีได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะสามารถสัมผัสพวกสิ่งลี้ลับเร้นลับได้ แต่ได้บอกก่อนนะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีแค่บางคนเท่านั้นนะ ทีนี้เรื่องการเงินบ้าง การเงินคุณเนี่ย จะได้จากการงาน ส่วนหนึ่ง และจะได้จาก การเจรจาคำพูดเป็นเงินเป็นทอง ความขยันความอดทนของคุณเอง หรือได้จากการ ค้าขายสื่อออนไลน์ต่างๆ รวมถึงได้จากต่างถิ่นต่างแดน ในกรณีต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย ดูก่อนนะ ว่าเรามีธุรกิจไหม ทำสื่อออนไลน์ไหม มีญาติพี่น้องไหมนะคะ รวมถึงบางคนอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลในเรื่องของการเงินก็ได้ แต่ทีนี้นะคิดว่า ถ้ามีใครที่หมุนเงินไม่ทัน คุณยังได้รับความช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงคุณเองหรือผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนก็มีการไปขอยอดขายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าใช้จ่ายต่างคือเป็นค่าใช้จ่ายจุกจิกต่างๆ ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง การอบรมสัมมนาหลักสูตรต่างๆ รวมถึงค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลได้เหมือนกันนะ มันจะมีเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆของแต่ละคนนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักมั่ง คนโสดอ่ะนะคิดว่า อาจจะมี คนที่มีคู่โทษคนโสดก่อนก็ได้ คนโสดเนี่ยจะได้ พบเจอจากการติดต่อสารการเดินทาง จากการงานเอง อาจจะเป็นคนที่พูดจาดี พูดจาเก่ง เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะ หรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ แนะนำให้ก็ได้ อาจจะเป็น ชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ แต่ในกรณีแบบนี้เช็คดูกันให้ดีๆ ว่า เขามีคนเก่าแล้วหรือยัง เลิกกันแล้วหรือยังนะคะ รวมถึงคนคนนี้ที่คุณเจอเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่มีความขี้หึงเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ หรือบางคนไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้นะ ถ้าไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ นันคิดว่านะ ถ้าคุณได้มา คุณก็ต้องพากันไปทำบุญบ่อยๆนะ ถ้าไม่งั้นมันจะมีเกณฑ์ที่จะพลัดพรากจากกันเกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้คนที่มีคู่บ้าง คนมีคู่เนี่ย พูดง่ายว่ามีการเข้าอกเข้าใจกันดี พูดจาดีใส่พูดจาเพราะพูดจามีเหตุและผล มีการพากันไปเที่ยวซื้อของซื้ออะไรให้ ไปไหว้พระ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เหมือนกัน แต่ก็มีบางกรณีบางคนน่ะ ระมัดระวังเรื่องความหึงหวงของคู่ครองคุณด้วยนะ หรือคู่ครองคุณเนี่ยอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลเกิดขึ้นก็ได้ค่ะจะเป็นเรื่องอะไรอะเรื่องสุขภาพไหมหรือเรื่อง การงานเรื่องของเขาอะก็ สังเกตดูแล้วกันค่ะของแต่ละคนนะ ทีนี้เรื่องสุขภาพอะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็เป็นเรื่องของ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆออฟฟิศซินโดรมใบหน้าศีรษะ ไมเกรนความเครียดความวิตกกังวล ระบบ น้ำย่อยอาหารกรดไหลย้อนหน้าอกระบบ ขับถ่ายระบบต่อมน้ำเหลืองแขนปากท้องกระเพาะสายตาความดันเบาหวานเลือด สะโพก ต้นขาเท้า คอหลอดลม ก้นก้นกบ มดลูกต่อมลูกหมากนะคะ สัปดาห์นี้ตามหน้าไพ่ก็มีแค่นี้ก็ไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ